สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคาหนังคาข่าวในช่วงสัมภาษณ์คนดังกับผมนุ้ยเชิญยิ้มครับและวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนดังอีกท่านหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจแบบสีเทาครับคุณผู้ชมครับธุรกิจสีเทาอันนี้นะฮะพอพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องนึกออกแล้วว่ามันเป็นธุรกิจที่อาจจะผิดกฎหมายนะครับแต่เรียกว่าเสี่ยท่านนี้ทำธุรกิจสีเทาโดยที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะฮะผมใช้คำว่าธุรกิจสีเทาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องใช้คำว่าธุรกิจสีดำจริงๆนะฮะวันนี้ผมนั่งอยู่กับเขาแล้วครับเสี่ยโป๊งเหน่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนครับ
เออ คุณครับจะออกอากาศสดฮะเก็บเก็บ
อ๋อ
ขอโทษทีนะฮะ อ่าผมขอเข้าคำถามเลยด้วยกันนะฮะ
ได้ครับ
ขอบคุณที่สละเวลามานะฮะในวันนี้
โอ้ยเวลาผมเยอะครับ
ครับผมอ่าผมขอถามนิดนึงนะฮะว่าเสี่ยทำธุรกิจสีดำอันนี้มานานยังครับ
ก็ทำมาตั้งแต่เกิดนะครับ
ครับผม
เกิดมาผมก็เจอแต่เลือดนะครับชีวิตผม
มีแต่การฆ่า
ฆ่าทั้งวันพ่อผมก็ฆ่าแม่ผมก็ฆ่าญาติพี่น้องผมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการฆ่ามาโดยตลอดเลย
มือนี่เปื้อนเลือดอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
แล้วธุรกิจแบบนี้ คุณไม่คิดจะเลิกบ้างเหรอครับ
ผมอยากจะเลิกครับ
ครับ
แต่ผมเลิกไม่ได้จริงๆ
ทำไมอะฮะ
การทำแบบนี้มันเป็นอาชีพของวงตระกูลผมต้องสืบสานต่อครับ
คุณไม่กลัวบาปกลัวกรรมเหรอฮะ
โอ้ไอเรื่องบาปกรรมมันชินแล้วครับเกิดมาก็บาปอยู่แล้วผมไม่ได้สนใจอะไรครับ
การที่คนเราจะตัดสินใจทำธุรกิจอะไรแบบนี้ที่มันสีเทาหรือสีดำเนี่ยต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
คุณจะฆ่าใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะไปเชือดใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณไม่คิดถึงบาปถึงกรรมเหรอฮะว่าคุณตายไปคุณจะต้องตกนรกคุณไม่กลัวเหรอฮะ
เอ๊ะไอ้ไอ้บาปนี่รูปร่างเป็นไงครับ
บาปจะปากแบนฮะ
แล้วบุญล่ะครับ
บุญจะปากจูหน่อย
ยังไงฮะ
บาป แบนบุญจะปากจูอย่างนี้
เหรอฮะ
มันน่ากลัวนะฮะ
น่ากลัวตรงไหนครับ
คุณลองพูด
ปากจูปากแบน
คุณลองพูดบาปปากจูดิฮะ
แบบ
แล้วบุญปากแบน
บุญ
เห็นไหมฮะอย่างนี้มันไม่ได้บาป
และไอ้คำว่าตกนรกของคุณมันคืออะไร
ตกนรกคุณไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่กลัว
บางคนสมัยนี้บอกว่าไม่กลัวหรอกตกนรกทำไมอ่ะคนมันอยู่กันเยอะช่วยกันทำอะไรแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ
ก็ใช่
อยู่สวรรค์สิลำบาก
ใช่
นะคนมันน้อยมีหน้าที่ลากพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นแล้วก็ลากพระอาทิตย์ลงมาจากนั้นก็เอาดาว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 ไปโรยพอเสร็จปุ๊บก็เก็บดาวแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นอีกแล้ว
อืม อืม
นี่
คุณไปได้มาจากไหน
เพลินพรมแดนบอกมา
โอ้ยคุณอย่ามาตลกกับผมนะ
ครับ
เวลาผมมีน้อยแล้วเดี๋ยวผม
นารกคุณรู้จักไหมฮะนรก
รู้เลยครับ
นรก
นรกคุณก็เอาที่ตัดหญ้ามาตัดมันก็ไม่รกแล้ว
คุณถึงไม่เกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมที่คุณทำไป
โอ้โห บาปบุญคุณโทษ
คุณไม่คิดจะล้างมือเหรอฮะ
ผมเคยล้างครับเพราะผมเสร็จจากงานผมก็ล้างมือตลอดเลือดมันติดมือ
ในการทำธุรกิจของคุณนะฮะ
หมายถึงให้ผมเลิกอะไร
ครับ
มันคงเลิกยากแล้วมันเข้าไปในสายเลือดแล้ว
จริงๆแล้วบาปกรรมอันนี้นะฮะผมบอกว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแต่เขาเรียกว่ากรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์คืออะไร
กรรมก็ตกไปที่เผ่าพันธุ์ของคุณไงฮะอาจจะเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคุณญาติคุณแต่คุณไม่ได้รับกรรมอันนี้แต่ไปเห็นไหมบางคนคลอดลูกออกมาทำไมลูกขาเสียลูกต้องพิการนี่แหละเขาเรียกกรรมพันธุ์
อ๋อ ผมอยู่ได้
คุณไม่คิดจะเลิกจริงๆเหรอฮะ
ไม่คิดครับเคยคิดเลิกแต่ผมก็ถูกบังคับให้ทำอีกครับ
แล้วคุณไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเหรอฮะ
<laughs> กฎหมายคืออะไร
กฎหมายก็
กฎหมายคืออะไร
คุกไงฮะผิดกฎหมายคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกมันอยู่ในเรือนจำนี่คุณใช้คำว่าคุณฆ่าฆ่าฆ่าไม่หยุดแล้วมือเปื้อนเลือดตลอดเวลา
คุณครับปีนี้ผมอายุห้าสิบแล้วนะครับ
อ่า
ผมฆ่ามาตั้งแต่สิบเอ็ดคุณคิดดูว่ากี่ปีแล้วผมยังลอยนวลอยู่ได้
นี่ตั้งสามสิบสี่สิบปีคุณไม่คิดที่จะเลิกฆ่าเลยเหรอฮะ
ผมไม่เคยคิดเลยครับผมเจอผมฆ่าทั้งนั้นครับ
ผมผมขอร้องเถอะฮะ
ขออะไรฮะ
ขอให้คุณเลิกทำ
ถ้าคุณจะขอผมมันคงยากแต่ว่าถ้าผมให้เองอะได้ไอ้ธุรกิจสีดำของผมเนี่ยมันต้องทำไปตลอดชีวิต อ่ะ
อะไรฮะ
นี่คือธุรกิจของผม
เฮ้ย
ที่ผมพูดว่าธุรกิจสีดำ
อะไรคุณเอาอะไรมาเฮ้ย เฮ้ยคุณคุณ
ไม่ต้องตกใจ
นั่นอะไรฮะ
ธุรกิจสีดำที่ว่านี่ก็คือไก่ดำตุ๋นยาจีน
นี่ธุรกิจของคุณก็คือไก่ดำตุ๋นยาจีน
ก็ไก่ดำไงคุณ
ที่คุณบอกต้องมีค่า
ก็ฆ่าไก่ไง
เอาแล้วเลือดนะฮะ
ก็เลือดไก่ไง
สีดำ
สีดำเนี่ยตุ๋นยาจีนไก่ดำ
อันนี้ ผมก็เข้าใจผิดนะฮะแล้วทำไมคุณไม่บอกทีมงานตั้งแต่ทีแรกเลยครับว่าทำไก่ดำตุ๋นยาจีนขายผมก็นึกว่าคุณเป็นมือปืนรับจ้างฆ่าคนมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายให้คุณอะไรเนี่ยคุณจะมายิงอะไร
เข้าใจ เอ้า ไม่ต้องตกใจ
อะไรฮะ
เพราะว่ายิงไก่
โอ้แค่วิ่งไปจับก็พอแล้วนี่คุณใช้ปืนยิงคุณยิงไก่อะไรไก่ฟ้าอะไรป่ะ
ไก่ฟ้าไก่เฟอร์บ้าบออะไร
ไก่ฟ้าหลังเทา
เออไม่ใช่คนละพวกกันถ้าเสือดำไม่แน่
เฮ้ย
ไก่ดำตุ๋นยาจีนผมมอบให้คุณสองน่องเลยครับ
นี่ไม่น่าเชื่อมันเหลือรอดมาได้ยังไงต้องสองน่องนี่จะโอ้โหจะสามทุ่มอยู่แล้วเนี่ย
ก็นั่นน่ะนี่ซื้อมาตั้งหาก
เนี่ยมาจากร้านคุณหรือเปล่า
ร้านผมครับ
โอ้โห
ไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไอ้ยาจีนนี่ผมว่ามันมันมันช่วยอะไรฮะยาจีนเนี่ย
พลังไงคุณ
เหรอ มีเคยมีทำแบบไก่ดำตุ๋นยาคุมอะไรมีไหม
ไม่มีตุ๋นยาคุมคุณจะมีลูกได้ยังไงเล่าต๋นยาจีนนี่คุณนี่เนี่ยอ่อนเพลียหรือว่าไม่มีกำลัง
เออุ เฮ้ยเฮ้ยลองบอกกันหน่อยฮะอันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องซีเรียสเลยนะครับ
สมรรถภาพ
เฮ้ยคุณเคยกินไหม
อะไร
เนี่ย พอกินขึ้นไป
กินผมกินประจำ
เป็นยังไงฮะ
คุณเลือดผมพูดตรงเลยผมไม่อายนะนี่ผมอายุจะหกสิบอยู่แล้วนะ
ครับ อ่าฮะ
ลูกผมหกคน
โอ้โห
ไม่ใช่ลูกกับผมนะเมียผมคนอื่น
ไม่แล้วสุขภาพมันจะแข็งแรงไหม
เอาแน่นอนสิครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
คุณกินแค่น่องเดียวนะ
คุณลองบอกสิ
ถั่งเช่า
ถั่งเช่า
โตตงโสมเกาหลีตังก๋วยจับ
เกาหลี มีอะไรอีก
มีเล็กขู่
อ๋อผสมเข้าไป
คาย
ไอ้ที่บอกโดไม่รู้ล้มเนี่ยนะ
ไอ้นี่แหละ
ใส่ไปในนี้ฮะ
ช้างกระทืบโลง
โอ้โหกินแล้วเป็นยังไงฮะ
ปากปากปาก
แข็งโป๊ก
ใครบอกนี่นั่งก็ไปปัญญาอ่อนเอามือนั่งเคาะ จะบ้าแล้วกินไปเยอะขนาดนั้นจะมาแข่งโป๊กแข่งเปิกได้ไงเรา
โอเคครับคุณผู้ชมครับแหมเราคุยกันตั้งนานนะฮะนึกว่าเป็นเรื่องซีเรียสจริงๆแล้วเป็นธุรกิจของเสี่ยโป๊งเหน่งเขานะครับนั่นก็คือทำไก่ดำตุ๋นยาจีนขายนั่นเองนะครับแหมเข้าใจผิดกันหมดเลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับ ผมมอบให้คุณไปเลย
อันนี้นะฮะ
เฮ้ย
กินแล้วอย่างเงี้ย
ไปอยู่กับเขาดิ ไปไปอยู่กับเขา
คุณคุยกับใครอ่ะ
คุยกับหม้อ
มันจะได้ยินยังไง
มันมีหูดิ
โอ้ยไม่ได้ยินแล้วฮะ
ทำไม
หูมันตึง
นี่คุณเล่นย้อนผมเหรอ
ในขอ
โอ๊ย หมดเวลาพอดี
คุณผู้ชมครับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณเสี่ยโป๊งเหน่งด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ